สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ ช่องแม่เหมียวเป็นช่องที่ใช้วิถีชีวิตในฟินแลนด์นะคะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะคะ ว่าแม่เหมียวเฮ็ดอีหยังแน่อยู่ในฟินแลนด์นะคะ บางครั้งก็สิพาออกสวนแน่นะคะ บางครั้งก็สิทำกับข้าวแน่ หรือว่าพาชมที่ต่างๆเนาะค่ะ แล้วแต่ สถานการณ์ แล้วแต่มื้อแล้วแต่เวลาเนาะค่ะ มื้อนี้ก็คือกันค่ะ แม่เหมียวชีวิตติดครัวค่ะ จะพามาทำเลือกแอปเปิลเพื่อที่จะไปทำกวนอีกคือเก่าค่ะ เพื่อนให้แอปเปิลมาหลายหลายๆค่ะ แต่มื้อนี้เป็นแอปเปิลสีแดงนะคะ เต็มตรงนี้เลยค่ะ เบิ่งแม่เหมียวกลับกล้องให้เบิ่งนะคะ อันดับแรกแม่เหมียวสิพามาล้างแอปเปิลให้สะอาดก่อน แล้วเราจะมาเลือกหน่วยใดที่มันบ่เน่านะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปหั่นแล้วก็ ทำขั้นตอนการกวนนะคะ เก็บไว้กินในฤดูหนาวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หมดแล้วค่ะ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วของแอปเปิลนะคะ เพราะมันร่วงแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอปรับกล้องลงมาให้เบิ่งนะคะ ว่าแอปเปิลแม่เหมียวหลายขนาดใดจ้ะ เบิ่งเลยค่ะ หลายคักบ่ เต็มสองอ่างล้างจานตรงนี้เลยนะคะ แม่เหมียวจะพามาเลือกหน่วยงามๆแบบนี้ แม่เหมียวก็จะเก็บไว้ถ้ากินนะคะ ไว้ถ้าเก็บไว้ถ้ากินแน่ เพราะว่ามันเป็นแอปเปิลสดๆจากสวนจ้ะ เพื่อนอยู่ที่ทำงานเพิ่นเก็บมาให้ แม่เหมียวลองทำแอปเปิลกวนรอบแรกนะคะ มันแซ่บ เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวเพิ่นเก็บมาให้ มื้อนี้แม่เหมียวก็สิพาล้างก่อนนะคะ นี่ค่ะ ล้างแล้วก็เลือกไปนำนะคะ มื้อนี้แม่เหมียวจะทำแอปเปิลกวนทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากที่เลือกไว้ถ้ากินสดๆแล้ว นอกนั้นแม่เหมียวจะทำแอปเปิลกวนทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเก็บไว้นานก็กินบ่ทัน มันมีแต่จะเน่า เพราะฉะนั้นแม่เหมียวจะทำหมดเลยค่ะ นะคะ ลูกน้อยๆนะคะ แต่ว่าแดงดีอยู่ แดงดีอยู่จ้ะ เป็นแอปเปิลช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ช่วงสุดท้ายแล้วก็จะมีลูกร่วงๆแบบนี้จ้ะ จะมีลูกร่วงๆแบบนี้มาที่เพิ่นลมแฮงลมหนาวแล้วจ้ะ ช่วงนี้ เพิ่นก็จะหล่นลงพื้นละ แต่ก็บ่เป็นหยัง ใช้ได้นะคะ ใช้ได้คือเก่า เดี๋ยวแม่เหมียวลองหยิบเลือกหน่วยงามๆจั่งซี้ไว้ก่อนจ้ะ เอาไว้ถ้ากิน นี่นะคะ นี่ ไว้ถ้าเข้าตู้เย็นไว้กินค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวล้างไปก่อนเรื่อยๆนะคะ ก็สิใช้เวลาล้างนานพอสมควรอยู่ค่ะ เพราะว่าแอปเปิลหลายนะคะ ก็จะมีแบบเขียวๆนี่นำนะคะ เห็นบ่ค่ะ แบบเขียวๆแต่เพิ่นร่วงค่ะ เพิ่นร่วงเพราะว่าช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนนะคะ ฝนแน่แล้วก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาว มันจะลมมากมากๆเลยนะคะ ลมแฮงอยู่ฟินแลนด์นี่นะคะ มันก็เลยร่วง กะบ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮาต้องการทำแอปเปิลกวนให้มันมีความเปรี้ยวอมหวาน คือรสชาติบักม่วงนะคะ ก็ดีเลยจ้ะ ดีเลย แม่เหมียวก็จะเอาล้างแล้วก็ไปหั่นรวมกันนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอทำต่อให้เสร็จก่อนนะคะ ค่อยกลับมาเบิ่งกันค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวล้างแอปเปิลเสร็จหมดแล้วนะคะ แล้วก็ลูกแดงๆนี่แม่เหมียวเลือกไว้ถ้ากินนะคะ อันนี้แดงๆงามๆเลยจ้ะ นี่เลือกไว้ถ้ากินนะคะ เลือกไว้ถ้ากิน แล้วก็ส่วนอยู่นี่เดี๋ยวแม่เหมียวจะไปผึ่งอยู่โต๊ะนะคะ ผึ่งไว้ ตอนแรกแม่เหมียวว่าจะทำมื้อนี้คงจะบ่เสร็จนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปให้แม่เหมียวผึ่งให้แอปเปิลเพิ่นหมาดๆก่อน แล้วเฮาค่อยมาหั่นกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอคัดแอปเปิลแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเฮาไปเบิ่งกันนะคะ ว่าแม่เหมียวคัดไว้แบบใดจ้า ตอนนี้แม่เหมียวคัดแยกแอปเปิลไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ผึ่งไว้ให้เพิ่นหมาดๆก่อนค่ะ แม่เหมียวค่อยจะเข้าสู่ขั้นตอนการหั่นแล้วมากวนนะคะ นี่ค่ะ ทางนี้เป็นแอปเปิลที่เขียวแน่แล้วก็กำลังจะเริ่มสุกนะคะ ก็จะมีรสชาติออกเปรี้ยวๆนะคะ แต่ตัวนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ อันนี้จะออกเปรี้ยวอมหวานนะคะ ค่อนข้างมาทางหวานหลายกว่าเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็คือกันค่ะ อันนี้ก็เปรี้ยวอมหวานนะคะ ค่อนข้างมาทางหวาน ตะกร้านี่สวยค่ะ นี่ค่ะ แม่เหมียวเลือกเก็บไว้นะคะ จะเอาเข้าตู้เย็นไว้กินสดๆจ้ะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ส่วนทั้งสองอันนี้แม่เหมียวจะหั่นทั้งหมดนะคะ แล้วก็เอาผสมรวมกันแล้วจั่งเอามากวน แต่คลิปนี้แม่เหมียวกะคงจะบ่ได้เข้าสู่ขั้นตอนการหั่นแล้วก็กวนนะคะ น่าจะเป็นคลิปต่อไปจ้ะ กะแม่เหมียวกะเอาแอปเปิลสวยๆ งามๆ มาให้เบิ่งแค่นี้นะคะ ฤดูกาลแอปเปิลค่ะ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ กะจะมาถนอมอาหารโดยการกวนไว้นะคะ กะแม่เหมียวกะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ ในขั้นตอนการเลือกแอปเปิลและกะล้างแอปเปิลนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อจ้ะ แม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ คอยติดตามคลิปต่อไปนะคะ ในขั้นตอนการกวนและขั้นตอนต่างๆ ต่อไปจ้า